ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็ไม่ได้อยู่ใน map โดยตรงนะฮะ เราเปิดหน้า map ก่อนเพราะว่าผมอยากจะเล่าอะไรนิดหน่อยนะ วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า making scam call to save your best friend tycoon นะฮะ ซึ่งเป็น map tycoon เก่าๆอีกแล้วนะฮะ คุณอาจจะเคยเห็นผมเล่น map ที่มันชื่อคล้ายแบบนี้มาก่อนแล้วนะ ก็คือใช่ฮะ มันเป็นผู้พัฒนาคนเดียวกันก็คือตัวของเอ่อ Badass Experience นะฮะ ก็คนสร้างเดียวกับ Making Meme in Your Basement Art ทรี เอ็ม ก็ออกอีกอีก tycoon วันหนึ่งมานะฮะ ซึ่งผมก็เล่นมาพอสมควรแหละ วันนี้เราจะมาทัวร์ให้ดูกันนะว่า tycoon ผมเนี่ยไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ผมจะทำอะไรต่อไป แล้วมันมีอะไรบ้างใน tycoon ผมอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเนื้อเรื่องของ map นี้เลยนะฮะคร่าวๆนะฮะ อ่านง่ายๆเลย เหมือนเราไปยืมหนี้มาเฟียหาดใหญ่มานะฮะ แล้วเราเหมือนจะลืมใช้หนี้นะฮะ แล้วมาเฟียเนี่ยก็เลยลักพาตัวเพื่อนเราไปนะฮะ เพราะว่าเราไม่ใช้หนี้อะไรประมาณนี้นะ เพื่อนของเราก็คือปานั่นเองนะฮะ ใช่ปานะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำธุรกิจ เปิดแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพื่อหลอกเงินคนมาช่วยเพื่อนเราของเรา simulator นั่นเองนะฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมมันต้องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ แต่ว่า โอเคฮะ <laughs> ตามชื่อฮะ Badass Experience นะฮะ ก็มาเริ่มกันเลยสำหรับ map นี้นะ โอเคนะก็มาอยู่ใน map กันแล้วนะฮะ ซึ่งก็นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ map นี้นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะฮะ มันจะได้ไม่ lag มากอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ map นี้นะฮะเป็น map ที่ค่อนข้างสนุกพอสมควรเลยนะฮะ ก็มาเริ่มกันเลยนะ ก็อย่างแรกนะฮะก็ต้องเคลมที่ก่อนนะฮะ ซึ่งมันก็จะเป็นตึกแบบนี้นะ ก็สมกับความเป็นเออแก๊ง callcenter นะฮะ โอเคก็เคลมตึกนี้แล้วกันนะ ก็อันนี้จะเป็นหน้าตาออฟฟิศของเรานั่นเองนะ แล้วก็ข้างในนะฮะก็จะมีเออแรงงานจำนวนมากเออโดนหลอกมาใช้นะ แล้วก็จะมีคอมอยู่นี้นะ ซึ่งก็เราสามารถอัปเกรดสิ่งต่างๆ แล้วก็เราก็สามารถ scam คนด้วยตัวเองได้ในคอมนี้นะฮะ ก็อย่างแรกเลยนะฮะ ข้างบนก็คือ call someone นะฮะ ก็คือเป็นการโทรไปหลอกคนนะฮะ เราก็สามารถเลือกประโยคพูดได้ แต่ว่าเราจะเลือกประโยคบนหรือล่างเนี่ย มันก็ให้ผลลัพธ์เดียวกันนะฮะ ก็โอเคผมจะพูดประโยคล่างเลยแล้วกันนะ พูดไปพูดมานะฮะ ก็ประมาณสองประโยคนะ และเขาก็จะให้รหัสเอ่อ credit card มารหัสแบงค์นะฮะ แล้วก็กรอกเข้าไป อันนี้เป็น auto นะฮะ แล้วก็เรียบร้อยฮะ หลอกเสร็จแล้วก็จะได้เงินประมาณนี้เลย แล้วก็เราสามารถอัปเกรดสิ่งต่างๆได้ในข้างล่างแบบนี้นะ มีอยู่ สาม อย่างหลักๆด้วยกันในการอัปเกรดนะฮะ อย่างแรกข้างบนเลยคือ ลูกน้องเราจะ scam คนไวขึ้นนะฮะ แล้วก็อย่างที่สองนะฮะ โอนเงินเข้าธนาคารไวขึ้นทั้งเราแล้วก็ลูกน้องนะฮะ แล้วก็อย่างที่สามเลยนะฮะ ก็คือจะได้เงินต่อการ scam หนึ่งรอบมากขึ้นประมาณนี้นะ ซึ่งผมก็อัปเกรดมาพอสมควรจะเห็นได้ว่ามันแพงมากๆเลยนะ เพราะว่าผมเล่นมาค่อนข้างนานพอสมควรแล้วนะฮะ ประมาณนี้เลย อู้นั่นเป็นคนแอบจ้องมอง <laughs> โอเคฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเอ่อที่ซื้อเอ่อเพื่อนเรากลับมานะฮะ ราคาหนึ่งล้านก็ ราคาเดียวกับตอนเออไป save พ่อเลยนะฮะ โอเค แล้วก็ข้างในนี้นะฮะ มันก็จะมีคนงานอยู่แบบนี้นะ ซึ่งมันก็จะมีคนงานหรือว่าคนงานหลับคนงานเอออยากเข้าห้องน้ำนะฮะ ซึ่งแล้วก็ต้องเอาอุปกรณ์มาแก้แบบว่าเนี่ย ถ้าเกิดเขาง่วงนะฮะ เราก็ต้องเอาไอ้ยาเนี่ยมาให้เขานะฮะ ไม่ใช่ยาหรอกมันเป็น energy drink นะฮะ สมมติให้ไปเขาจะกินเข้าไปนะฮะ แล้วก็ เขาก็จะกลับมาทำงานอีกรอบประมาณนี้นะ ซึ่งก็ตามสไตล์ของแบบนี้นะฮะ ของสตูดิโอสร้างแบบนี้ก็คือ เอ่อ หน้าตาของ เอ็น พี ซี ทุกตัวเนี่ย มันจะเป็นหน้าตาของเพื่อนเราหมดเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเขาเอออยากเข้าห้องน้ำแล้วก็เอาไอ้ถังเนี่ยไปให้เขานะ ถามว่าเอาถังนี้ไปทำไมนะฮะ ก็นั่นแหละ แล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดคอมพังแล้วก็ต้องเอาค้อนไปทุบคอมนะ เพื่อให้คอมมันกลับมาใช้ได้ประมาณนี้เลยนะฮะ เกมนี้นะฮะจะมีอยู่ประมาณ สาม ชั้นหลักๆด้วยกันนะฮะ ก็คือเนี่ยอยู่ประมาณ สาม ชั้นแบบนี้นะฮะ ซึ่งผมก็ปลดล็อกไปถึงชั้นสองแล้วนะ มาเริ่มทัวร์กันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของคนในแก๊ง callcenter ชั้นแรกนะฮะ ซึ่งเขาก็กำลัง scam คนอยู่นะ เดี๋ยวผมจะดูใครสักคนหนึ่งแล้วกันนะ ดูคนนี้แล้วกัน maid ประจำเซิร์ฟนะฮะ เนี่ยเขากำลังกดคอมอยู่ แล้วก็แล้วเขาก็กำลังคุยโทรศัพท์อยู่นะเขากำลังหลอกคนแก่อายุ เก้าสิบเก้า ปีอยู่นะฮะ แล้วเขาก็ ไงต่อเขาก็โอนเงินเข้าธนาคารเรียบร้อยฮะ scam เสร็จ scam สี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ ก็จะมีผู้ช่วยด้วยนะ อันนี้จะเป็น เอ็น พี ซี นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราปลดล็อกโต๊ะคอมไประดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะมีพวกนี้มาช่วยนะ ซึ่งก็ต้องซื้อเขามานะ ซึ่งเขาจะแก้ปัญหาต่างๆของคนในในห้องเขาให้นะฮะ ห้องที่เขารับผิดชอบอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็จะแก้แบบว่าค่อนข้างช้านะฮะ ถ้าเกิดเราไม่เติม game pass เนี่ย แต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีเขาเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเนี่ย เออ คนเดียวคุมไม่ไหวนะฮะ แล้วก็ข้างหลังนี้นะฮะ ก็จะเป็นโซนของตกแต่งนะฮะ เพื่อที่จะไปชั้นสองอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งมันก็จะมีแบบว่าจอทีวีนะฮะ แล้วก็ตู้กดน้ำนะฮะ ซึ่งไอ้พวกนี้มันจะต้องปลดล็อกตามจำนวน scam ของเรานะ ก็คือคล้ายๆกับตอนทำมีมอ่ะ ก็คือจำนวน follower ตรงขวาบนแล้วเนี่ย ก็คือต้องสะสมมาแล้วก็เอามาปลดล็อกพวกของตกแต่งอะไรประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น โซฟานะฮะ แล้วก็เป็นโต๊ะ แล้วก็มีแสงไฟประมาณนี้เลยนะฮะ ไปชั้นสองกันนะฮะ ซึ่งแบบนี้มันจะมีคนมาเก็บภาษีด้วยนะ ถ้าเกิดคุณเออดองเงินไว้เยอะๆเนี่ย คุณเออโดนเก็บภาษีหนักแน่นอนนะฮะ เก็บประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ชั้นสองก็อันนี้จะเป็นของตกแต่งนะฮะ ก็คือตัวของเซิร์ฟเวอร์นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้กดน้ำ เป็นตู้กดขนมนะฮะ สภาพของตู้กดเอ่อขนมนะฮะ ขนมแต่ละอย่างนี่แบบดูถูกสุขอนามัยมากเลยนะ คุณจะสังเกตได้จากเอ่อคราบสนิมนะที่เอ่อออกมาประมาณ หกสิบเก้า ล้านปีแล้วนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของสอบแก้ปัญหาของชั้นสองนะฮะ ก็คือไม่ต้องไปหยิบจากชั้นหนึ่งมาให้ยุ่งยากนะ ก็หยิบมาตรงนี้ได้เลยนะ เข้าไปดูข้างในกันนะฮะ คนนี้เขาหลบอะไรของเขาเนี่ย โอเคฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นคนงานชั้นสองของเรานะฮะ ซึ่งก็กำลังหลอกคนอยู่นะฮะ แล้วก็มีคนรับผิดชอบตรงนี้อีกคนหนึ่งเราสามารถตบเขาได้ถ้าเกิดเราไม่พอใจนะ <laughs> เราสามารถตบได้นะ ของตกแต่งนะฮะ มีปรินเตอร์อยู่นี้นะ แล้วก็มีเอ่อมีนู่นมีนี่อยู่นะฮะ เป็นโคมไฟ เป็นตู้กดน้ำ <laughs> ตู้กดน้ำหรือเปล่าเนี่ย เรียกไม่ถูกนะฮะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ข้างหลังนะฮะก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะ เป็นอีกห้องหนึ่ง ก็ใช้เวลานานมากเลยแหละ กว่าจะปลดล็อกตรงนี้ได้นะ ซึ่งก็มีเออเล็กนะฮะ คอยเออ <laughs> ให้น้ำเขาอยู่นะ อันนี้เป็น เอ็น พี ซี นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเอ่อตู้กดน้ำอยู่ประมาณ เก้าสิบ ล้านตู้นะฮะ โอเคฮะ ไปต่อกันที่ชั้น สาม กันดีกว่านะฮะ ก็ชั้น สาม ผมยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรเลยนะ เพราะว่าเพิ่งปลดล็อกชั้น สอง เสร็จนะฮะ ก็เนี่ยชั้น สาม นะฮะ ก็ลองมาปลดล็อกกันนะฮะ อันนี้ก็คือเปิดประตูนะฮะ แล้วก็ ดูราคาของคนงานนะฮะ <laughs> เป็นการจ้างเพื่อนอีกแล้วนะฮะ ทั้งจ้างเพื่อนมาทำมีม ทั้งจ้างเพื่อนมาเป็น callcenter นะฮะ ยิ่งคนเยอะมันก็ยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้เลยนะ ซึ่งก็ผมยังไม่ปลดล็อกนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเป็นมาที่สับแบบเออสร้างแก๊ง callcenter เพื่อช่วยเพื่อนเรา simulator ประมาณนี้นะที่โดนเออมาเฟียจับตัวไปนะฮะ ซึ่งถามว่าเพื่อนเราหน้าตาเป็นยังไงนะ มันมีรูปอยู่นะตรงเออชั้นหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปนะ ก็สวัสดีเบคอนแล้วก็พวกอูทั้งหลายนะฮะ อันนี้ก็คือรูปเพื่อนเรานั่นเองนะ เนี่ยคุณเห็นไหม เห็นปลาไหม นั่นแหละใช่ฮะ อันนี้คือเพื่อนเรานะฮะ ก็ถ้าเกิดเราเปิดมาเนี่ย ก็อยู่ขวาล่างแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็คือเพื่อนที่เราต้องช่วยนั่นเองด้วยราคา หนึ่ง ล้านดอลลาร์นั่นเองนะฮะ ซึ่งหาเงินมาจากแก๊ง callcenter นะฮะ คือแบบ genius มากฮะ โอเคผมอัพไปนิดนึงนะ ก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับ map เออจำลองการสร้างแก๊ง callcenter เพื่อทำการเก็บเงินมาช่วยเพื่อนเรานั่นเองนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเล่นไปพอสมควรนะฮะ เล่นให้มันตันไปเลยนะฮะ แล้วก็ช่วยเพื่อนเรากลับมานะฮะประมาณนี้ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นประมาณนี้การสำหรับแบบนี้นะ มาเดินทัวร์ให้ดูเฉยๆนะฮะ โอเคแล้วก็สมัยเรื่องขอลาไปก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเจอการแคปคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ แล้วก็แบบนี้เราสามารถช่วยเพื่อนทำแบบว่า แก้ปัญหาพวกลูกน้องให้ได้ด้วยนะ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนเรามาเนี่ย เพื่อนเราก็สามารถหยิบไอ้พวกนี้ได้นะ แล้วก็สามารถช่วยกันได้นะ ก็สามารถมาเล่นกับเพื่อนได้อะไรประมาณนี้ หรือว่าจะเล่นคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะ โอเคฮะ ก็บ๊ายบาย